เออ
ต้องอ่านอาจจะมี
ก็มี
ครับสวัสดีครับ
เออ
เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง
ขวามืออ่ะ
มื้อนี้หนุ่มชลพามากินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้
เออนะเข้าไปดูเลย
เป็นกะเพราหมูไข่ดาวนะครับเนาะ ไข่ดาวลูกหนึ่ง
มีเออ
ฟองหนึ่งมาครับพี่น้อง
เออนั่นแหละ ถูก
กินนำกันครับ
อย่างเงี้ยเอ้า
สวัสดีครับพี่น้อง มามามา กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ออกมาทำงาน นอกบ้านเนาะครับเนาะก็ได้ มากินข้าวนอกบ้านเนาะ กับข้าวหวานบ่ทันหิวแห้งครับ
ช่วงไหนตรงไหนเนาะ
หิวหลายเบิด
เออ
นี่
แมวอะไร
ผัดกะเพรากันครับ
เรียน
ข้าวไข่ดาว เหลื่อมตาแน่ครับพี่น้องเลย
สูงไม่กัน
ไฟมันส่องเอ้ย มันแสงส่องออกนอก
เออต้นสูง สั้น
มีแสงเนาะครับเนาะ
สั้นอ่ะ สั้น
มีกระแดดแน่แต่ว่าบ่
เป็นพันนั่นแหละ
ข้างบนนั้นอ่ะ
บ่จ้า กินข้าวนอกบ้านมัน เอาแบบง่ายๆครับ พอดี
เข้ายากจะตายให้ดูตั้ง
ออกมาทำงาน
เออมีเส้นมีสาย มีมีจริงมันต้องเอากัน เออ
กับข้าวหวานบ่ทันหิว
ชัดเจน
เป็นพนักงานอะไร
พอกินอยู่ครับ
ทำเป็นเต็มเลย
เออ
พอหมูไข่ดาว สั่นครับมือครับมีอาการสั่นก็เลย เติมน้ำแดงครับ สงสัย เมื่อวานจะรวดครับ เมื่อวานโดดก็
ไม่ได้
ต้องเติม
จริงๆอดได้ทั้งวัน
เติมน้ำแดงครับ
อืม
เลยที่เหลือจะอดไม่ได้
เออ
คนที่จะนอนอ่ะ
เออ
อดไม่ได้ต้องไม่กิน
เออร้องเนาะ
อืม
นอนไม่หลับก็ถูก นอนไม่หลับ ฉันบางทีลงหากินก๋วยเตี๋ยวเลยนอนไม่หลับหาต้น เออ ขนาดข้าวอยู่กับปากเลยมันตอนแรกๆมันก็ไม่หิวหรอก
บางทีก็
ขึ้นห้องอาบน้ำเรียบร้อยพักผ่อนสักหน่อยเอาแล้วทีนี้
เรา สั่งกินมันก็ง่ายเนาะครับเนาะง่ายในการทำ
เออ ไม่มีเออ ย้ายมาที่นี่หมดตายแล้วต้องลงมาอีกกูโถคำถามกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าเราก็ จะควบคุม
ถึงจะนอนได้
อาหารบ่ได้ปานใดครับถ้า
เป็นแบบนั้น
เราสั่ง ถ้าเราทำกินเองมันก็จะได้กินผักเนาะ เป็นพวกลวกผักพวก อันนี้บ่ค่อยมีผักครับ เป็น อาหารจานเดียว
มันมันไม่ได้พูดเรื่อง ข้าวผัดนะ
อาหารจานเดียวก็บ่เหมาะกับสำหรับ
เก็บ
ผู้ที่ควบคุมอาหารปานใดครับ
แล้วก็พันบาทเต็มมากเลย
การเราจะควบคุมอาหารเราก็ต้อง ทำกินเอง หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงไขมันเนาะ
ไหนยาฉันเนี่ย
แต่วันนี้มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ
เห็นน่ะหมายถึงว่า
ว่ามันหิว
อ๋อไม่กินข้าวไม่กินข้าวผัด
หิวกลางทางขับรถมามันหันจนตาลายครับ
ใครวะ เด็กเป็น
เพราะว่ามันก็บ่ายอยู่เนาะ ข้าวเช้ากินบ่ายมันก็
อ้าว
ถือว่าเป็น
ที่ไหน เออกินไม่เป็น
กินข้าวบ่ตรงเวลา
จากวังเหรอ
เฮ็ดให้เรา
ลูกในวังมันกินข้าวผัดไม่เป็นก็มีกันทั่วโลก
สั่น หัวใจสั่นครับ
เออ
ก็ต้องแวะกินหนทางซะก่อนจั่งเข้าบ้าน
แล้ว
ไม่ค้านะแบบแต่ไม่ไม่ไม่บ้า
เออใช่ใช่ ข้าวผัดไม่เป็น ตายแล้ว ถ้าเธอไม่ถามว่าแล้วเธอกินอะไรเป็นนะ
ไม่ถามฉันไม่ยิน
โอ้ยเธอเขาพูดอ๋อไม่เป็น
มาเด้อพี่น้อง
เออ
ไว้ว่ากินข้าว
เด็กทำเป็นห้องจัด
กินนำกันครับ
เขาก็มีพื้นฐานมาตั้งแต่ไหนชาติเก่าหมอหมอชอบพักเลยเนาะ เป็นไม่เป็น วังไหนวะวังบนเนี่ย
ผัดกะเพรา ข้าวหมู หมูสับครับ เอาแบบง่ายๆเลย
เออกินปลาที่ผัดไม่เป็น
กินแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ
ฝรั่งมังค่าเขา
สั่นนะครับพี่น้อง คนเป็นเบาหวาน
เออมัน
กินข้าวบ่ตรงเวลามันสิสั่นครับ
มันเป๊ะไงบ้านมัน พื้นมันพื้นมัน พื้นมันอย่างนั้นมันเป็นคนเออคนเขาผัดไม่เป็นหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่คนไทยมันไม่ใช่คน
จึงว่าต้องได้เวลาต้องกินเลย บางเทื่อมันก็
อยู่แบบ
ยากนำการทำงาน
หลังเขาอ่ะแกเข้าใจไหม เพราะเขาอาจจะอยู่ที่เขื่อนใต้เขื่อนท้ายเขื่อน
พอดีผมก็ออกไปวิ่งงานข้างนอกนะมันเมื่อกี้
หลังเขา เป็น เออ
กลับเข้าบ้านบ่ทัน
บ้านเขากินแต่พวกพริกผงอะไรเงี้ย เป็นใช่ไหม
ก็เลยต้องแวะกิน
เออถ้าว่าไม่ชอบเนี่ยว่าไปอย่างนึงเออเออไม่ชอบเนี่ยคนไม่ชอบกินคนไม่ชอบกินเออว่าไป
ริมทาง นะ
เดี๋ยวหน้าลูกหน้าไฮไปซื้อ
คลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนละพี่น้อง
เก็ต หม้อมาทำน้ำซุปวางนะ
พาพี่น้องมาแวะกินข้าว
หน้าไฮ
ริมทางเนาะครับเนาะ
อันนี้เมี่ยงซื้อเมี่ยงตังไม่มีด้วยตังน้อย
เจอกันคลิปหน้าครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอขอบคุณครับ
เออรับต้นไม่ได้เลยเนี่ย
ขอบคุณผู้ที่มาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์เลยครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ
คนมันน้อยทำไม่ได้
สวัสดีครับ
ตั้งโต๊ะ
บ๊ายบายครับ
ตักเอาเองไง